ป๊าดมางามแท้
สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ วันนี้ ยายดาจะพามาดูสัตว์เลี้ยง คืออ้น
มีน้อง
นะคะ
อีกตัวหนึงคือว่า
ยายดาเคยลงคลิปอ้นไปแล้วรอบหนึ่งคือแม่ของเขา ตอนนั้นแม่ของเขายังไม่ท้องยายดาพา ลงคลิปไปแล้ว ทีนี้ อ้นตัวที่ยายดาลงคลิปไป ออกลูก น่ารักมากค่ะ ได้6ตัวนะคะ ลักษณะของเขามันจะคล้ายๆตัวตุ่นคล้ายๆหนู ดูค่ะเพื่อนๆดูทุกคนดู น่ารักมากดูค่ะน่ารักจริงๆอ้นน้อย เขาได้สมาชิกใหม่6ตัวนะคะอีกตัวหนึ่งแม่ของเขากอดเอาไว้เขาไม่ให้จับออกมา ก็เลยได้ออกมา5ตัว มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ คนไหนไม่เคยเห็นอ้น ดูคลิป ช่องยายดาพาตะลุยดูค่ะ นี่แหละไม่เคยเห็นก็ได้เห็นน่ารักมาก มันเป็นสัตว์ที่ คล้ายๆกับหนู แต่ มันไม่ใช่หนูมันคืออ้นค่ะ
โอ้ย
ดูค่ะ อันนี้มีคนจองแล้วนะคะนี่ มี คนจองแล้วคู่ละ 5,000 ดูค่ะ เขาจองหมดแล้วแต่ยายดาก็ อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะน่ารักจริงๆน่ารักมากดูค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ มันเป็นสัตว์ที่ เชื่อง แต่ถ้าคนไม่เคยเห็นก็จะกลัว นี่ค่ะ สะอาด ขนปุย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยบอกให้เขายิ้มหน่อย ยิ้มเลยกัน
แต่อีกหน่อยคงไม่ได้ถ่ายคลิปเขาแล้วเพราะว่ามีคนจะ นำเขาไปเลี้ยงแล้ว ตอนนี้ก็เลยรีบมาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ค่ะ อาหารของเขาก็คือ หัวอาหารบ้าง อ้อย หน่อไม้
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปั้น
และที่สำคัญเขากินข้าวเหนียวนึ่งด้วยนะคะเพื่อนๆไม่น่าเชื่อว่า สัตว์ตัวเล็กๆแค่นี้นี่กินข้าวเหนียว เหมือนคนเลยค่ะ
ตกตกตกยังตก
เพื่อนๆดูค่ะ น่ารักจริงๆ
กลัวตกไม่กล้าลง มันหาว
ดูเกาะ เขากลัวตกนะคะอันนี้คือไม่กล้าออกจากไอ้ กระมังที่ถาดที่เราเอามาวางเขาไม่กล้าออก ก็เกาะขอบกระมังอยู่ เกาะขอบถาดอยู่ ดูค่ะ น่ารักจริงๆ เสียดาย <laughs> คงได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ เป็นคลิปสุดท้ายเพราะมีคนจองหมดแล้ว
เดี๋ยวมันก็ออกมาอีก
ก็รอดู คอกต่อไปนะคะ อันนี้น่าเลี้ยง
สนใจก็สั่งจอง
น่าเลี้ยง คือไม่ได้เสียค่าอะไรมากมาย เขาจะกิน เพราะว่าที่บ้านเราก็มี กอหน่อไม้กิมซุง ยอดอ่อนๆก็มาให้คนกิน ท่อนแก่หน่อยก็เอามาให้อ้นกินดูค่ะผลพลอยได้ น่ารัก แต่ก็เป็นปีกว่าจะออกลูก ออกลูกมาก็คุ้ม
ออกปีละครั้งโอ้ยออกแล้วเพื่อนนะ
ได้ หกตัว ดูค่ะมันออกมาแล้วค่ะ ดูเพื่อนๆดูออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ดูดูดูเพื่อนๆดูมันออกมาแล้ว
เขากำลังดมดอกไม้
ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ดูกำลังคลานออกมา วิน่ารัก กำลังคลานออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ทุกคนดูน่ารักมาก ดูค่ะมันออกมาจาก กระมังแล้วมันออกมาจากถาดแล้ว ออกมาได้ตัวหนึ่งตัวที่สองก็ตามออกมา ตัวที่สองก็ตามออกมาแล้วค่ะ เอาหยิบมันออกมาเลยให้มันออกมาทุกตัวดูสิ สัมผัสธรรมชาติดูสิ เอามันออกมา
ตกใจเลย
อาจารย์อี ดูค่ะดูค่ะ น่ารักจริงๆ เอามันเข้าแถวเนี่ยจ้อย วิ ตกใจง่ายนะคะ ได้ยินเสียงอะไรที่ดังหน่อยมันก็จะ ตกใจ จิ๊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  จิ๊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  น่ารัก จิ๊จิ๊จิ๊ เอามาเล่นกันเอามาพี่เอามาจุ่มกันอยู่พี่ ออกมาข้างนอกแล้ว ออกมาข้างนอกแล้ว ออกมาข้างนอกแล้ว
ได้1 เดือนบอกเลยนี่คือ1 เดือน
อันนี้คืออายุของเขา1 เดือนนะคะนี่ อายุ1 เดือนนี่คู่ละ5,000ก็น่าเลี้ยงเพราะว่า เลี้ยงใส่ท่อเอาไว้ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ก็ให้แต่อาหารเขา ถ้าเราอยากให้เขาเชื่องเราก็จับเขาออกมาเล่นด้วยเขาก็จะเชื่อง ดูค่ะเพื่อนๆ <laughs> น่ารักค่ะ เพื่อนๆดู <laughs> ไอ้ ไอ้ จะให้หันหน้ามา หันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อยหนู
จับหางมัน
หันหน้ามาดูสิ ดูค่ะเพื่อนๆ <laughs> น่ารัก เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักเอาไปแล้วจ้อยจ้อยตก
ก็คือพยานตัวบ่เพิ่นนะ
มันบ่เห็น นะ
นี่
ตาอี
ไปไปหาเพื่อนไปเร็วๆหาเพื่อน ไปหาเพื่อนเลย
น่ารักจริงๆ ตัวนุ่มนุ่ม จับดูนี่นุ่มนิ่มไปหมด ขนปุยน่ารัก ดูตัวนี้ ดูสิ ดูสิ ตัวนี้ ดูสิ น่ารักจริงๆ สวัสดี FC หน่อยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
<laughs> น่ารักไหมเพื่อนๆ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมาก ดูค่ะ น่ารักจริงๆ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยมันตัวนี้น่ารัก น่ารัก ดูดูดูเขาแหงนดูกล้อง ดู น่ารักจริงๆ
ไปไปไปทางโน้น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 ดีกว่าทางนี้มันมีมด
ดูค่ะยายชื่น
ดูค่ะ
ยายชื่นให้ <laughs> ดูค่ะยายชื่นเป็นคนเลี้ยง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปหาดอกไม้มาประดับฉาก ตัวนี้ไม่ยอมหนีเลยชอบ ดาราหน้ากล้องเลยตัวนี้ ไม่ยอมหนีเลยชอบ
นางเอกเลยค่ะ
โอ้โห น่ารัก อ่ะดูเพื่อนก็อ่ะจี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  น่ารักจริงๆ ไม่ได้ดูแล้วเขาจะมาเอาแล้ว เดี๋ยว รอดูรอบใหม่คอกใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ